สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ EDDY NO.1 กับช่อง พี เอ็ดดี้ นะครับผมจะมารีวิวรถให้ชมนะครับผมกับคันนี้ฮะ สี่ประตู LDA ยกสูงนะครับผมกับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับผมลูกค้าส่งคลิปมานะครับผมให้ผมรีวิวให้นะฮะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนะครับผมว่าคันนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมกับตัวนี้นะฮะ เป็นสี่ประตู LDA นะครับผมกับฝากระโปรงมอนซ่างานแท้นะครับตัวนี้เป็นตัวลายสองนะ ตัวนี้เป็นตัวลายสองนะครับผมพร้อมด้วยนี่ฮะมอนซ่าช็อปสวยๆแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะฮะผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวแล้วก็ ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะตัวนี้ งานเทพๆแบบนี้ครับผมกับเลนโซ่แท้นะครับผม นี่ฮะไปชมครับตัวนี้งานเลนโซ่แท้ ดี วัน เอฟ ซี นะครับ ใส่อะแดปเตอร์มาด้วยนะครับผมจากหกรูออกมาเป็นห้ารูนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ รัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับจัดทรง หน้าสองหลังสี่นะครับหน้าสองหลังสี่นะ นี่ฮะกับสีเทา เข้มๆโหดๆแบบนี้นี่ฮะมาดูกันตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับผมตัว Highlander ยกสูงนะครับ Highlander ยกสูงนะฟอร์มด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูล้อข้างหลังกันนะผมมาดูล้อข้างหลังกันนี่ครับ กับตรงนี้เป็นตัวห้าก้านนะครับผมเป็นตัวห้าก้านห้ารูเหมือนกันออฟลึกๆสวยๆงานเทพๆนะครับนี่ฮะโปรเจกต์ดี นี่น็อตล้อสีฟ้าโอ้โหค่อนข้างจะคมเข้มทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผม นี่ฮะสีเทาเงาเงาฉ่ำๆนะครับผม เข้ากับฝากระโปรงหน้าเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะจัดทรงหน้าสองหลังสี่จะลงตัวประมาณนี้นะครับผมพร้อมด้วยไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็นี่ ดี ไอ Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะครับผมตัวนี้จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยแล้วเวลา ตัว LDA แบบนี้นะครับยกสูงนะตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับผมเราไม่สามารถถอดกันชนได้นะถ้าถอดกันชนปุ๊บจะโบเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับ นี่มาดูจัดทรงหน้าสองหลังสี่เป็นยังไงแบบไหนบ้างนะครับผม นี่ฮะ เรามาดูด้านข้างกัน นี่ฮะด้านข้างดูล้ออมๆสวยๆแบบนี้นะครับผมพร้อมด้วยรอบคันแบบนี้นะเห็นไหมฮะล้อจะเหลื่อมๆออกมานิดนึงนะขนาดตัวนี้เนี่ย ใส่อะแดปเตอร์ออกมาแล้วนะครับผมก็จะอมออกมานิดนึงนะครับผมนี่ฮะ เห็นไหมฮะอมๆออกมานิดนึงนะตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์แล้วนะแล้วก็ใส่ล้อแท้นะครับผมตัวนี้เป็นเลนโซ่แท้นะ นี่ใส่ท่อมาหนึ่งใบกับวัยรุ่นทำกินวัยรุ่นปากกล้วยนะครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าใส่ท่อตัวนี้มาจากที่ไหนนะครับผม นี่ครับเสียดายนะครับผมที่เราไม่ได้ฟังเสียงท่อเพราะๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ กับจัดทรงหน้าสองหลังสี่นะครับผม อย่างนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยว เราไปชมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอะไรบ้างเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ลูกค้าก็ส่งคลิปมาให้พี่เอ็ดดี้รีวิวให้นะครับผมใครอยากให้พี่รีวิว ว่า เออเฮ้ยอยากเอาคลิปลงไว้ให้พี่เอ็ดดี้รีวิวให้อยู่ในช่องพี่นะครับแล้วใครๆวันข้างหน้าอยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมก็บอกพี่มาว่าอยากให้รีวิวว่าอะไรนะอย่างคันนี้นะครับผม น้องนะครับผม บอกว่าพี่ครับ บอกว่าผมเป็นวัยรุ่นนางรองแค่นั้นพอนะครับผมนี่ฮะ อ่าวัยรุ่นนางรอง เจอคันนี้ก็หล่อๆเทพๆกันไปนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะตัวนี้ไม่ได้ใส่ดิฟฟี่ไม่ได้ใส่วัดบูธนะครับผมเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะตัวนี้เรียบๆครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องใส่นะครับไม่ได้ใส่นะครับผมเพราะว่ากลัวไฟแยงตานะคะ อ่าเราก็คุยกันเบื้องต้นนะครับผมว่าอยากให้รีวิวแบบไหนอะไรแบบไหนก็ได้หมดนะครับผมกับคันนี้ครับผมวัยรุ่นนางรองเจอแล้วอย่าไปดันนะครับผม กับรถสวยๆเทพๆหล่อๆแบบนี้ใครอยากส่งคลิปเข้ามาส่งมาได้เลยนะครับ